อีเดือตลอดเด้อมึงเด้อ มาแพร่ภาพสดบ่บอกหมู่ กูบอกมึงจักเทื่อ
โอ้ย ไผสิบ่ฮู้เด้
อ บอกกูแพร่ภาพสดตลอดเลยนะ แล้วบ่บอกหมู่บอกพวกเด้
ไอ้นี่พาตำรวจมาจับนั่นแหละ วินเนี่ยพาตำรวจมาจับเพื่อน
บ่ต้องแพร่หรอกว่า ถ้าถ่ายแล้วเฮาก็ลงเถอะ
อะไร
สิแพร่ภาพสดทำไม
วะ
อย่าเช็คอินอย่างเดียว ถ่ายได้แต่ห้ามเช็คอิน
ไม่ พี่น้องหมายถึงว่าไลฟ์สดมันไม่บอก
ไลฟ์สดก็ไม่เป็นไร
คุณนินทาคนเขาได้ยิน
อ๋อ นินทาคนไม่เป็นไร เขาไม่มาดูหรอก
เออ
เขาไม่รู้จักเรา
ไอ้มีแต่เพื่อนทั้งนั้น
ไม่รู้เหรอ
มีแต่เพื่อนวินทั้งนั้น
วินมันมีเพื่อนหมดนั่นน่ะ
เพื่อนวินทั้งนั้น
เป็นเพื่อนหมดนั่นน่ะ
เพื่อนไส อยู่นี่บ่มีจักคนเลยอยู่นี่ อยู่นี่บ่มีจักคนเลย อยู่นี่ไม่มีหรอก มีแต่อยู่บ้าน
แพร่ภาพสดบ่บอกหมู่ แล้วเขาเฮ็ดอีหยังอยู่
ธิดา
แพร่ภาพสดเด้อ เจียมเนื้อเจียมตัวก็บ่ว่า
โอ้ อันนั้นมัน
ได้แต่งหน้าแต่งตา
เตรียมตัว
นั่นสงบปากสงบคำก็ใช่
เฮ้ย
เขาจะได้รู้เนาะ
เขาได้บอกอีหยัง
เตรียมตัวพูดเพราะ
ๆ มีดอก ว่าจะเรื่องงานนั่นแหละ โอ้ หัวเน่าเด้ ของเอามาหยังบ่หัวเน่า บอกเขาไปเหรอ มึงไม่สู
เอาไว้ใส่
นี่
ตะกร้ามึง อุ้ย
เนี่ยตะกร้าตัวเองนี่ ตะกร้าพี่กับ
คุณ
โอ้ อันนั้นละเน่าเยอะนั่นน่ะ ปกติ โอ้ จงเปียก
มันบ่ได้เน่า มันเปียก มันเปียก มันเปื้อนซะมันเน่า
นั่นละมันทำยากกันแหละ
แล้วหัวเล็ก หัวเล็กโคตรเยอะเลย ดูปอกหัวน้อย
มันบ่เห็นมันเน่า ข่อยบอกว่า
แต่มันแห้งนะหัวเล็กอะ
เออ แต่หัวใหญ่เปียกบ่ได้ เอา
มันแห้ง มันบ่เน่า ข่อยก็เอาตัว
บ่แม่นดอก เบิ่งเขาออกมา ว่ามันแห้งกว่าซุมทางในอยู่ตัว
มันบ่มีเนาะ
เอา ก็บอกไปเอาเรียกอะ
มึงบ่เห็นข้างล่างพวกกู
เน่าคักกว่านี้อีก
บ่ เขียวปื้อๆเลย
ข้างล่างนี่
หนอนแมงวันเขียวปื้อๆ
จับไม่ได้เลย
เออ หนอนไชเหรอ
เออ
มึงยังเห็นอันนี้เน่าแต่เปลือกเลย อันนี้แค่แฉะนะมึง
จับมานี่เนี่ย โอ้โห เละนี่เลย มันก็ซุปเปอร์เขือ
ต้มบักเขือก็บ่เปื่อยปาน เอาเรื่องมาเลย พูดจะอันนี้เลย เขียวเลยแต่ข้างล่างเจ้ ขึ้นมาหนอนเต็ม ออกดีแล้ว แต่เบียงบ่ออกดี
เปิดเพลงฟังเถอะวิน
เนี่ยเพลง
นี่ข้างนอก โอ้ โอ้ โอ้
เสียงดังเนาะ คนหามาถึงนี่ก็สิว่าตั้งหลายๆ ก็แจ้งตำรวจมา
เทลงมา ฝนเทลงมา ไอ้หน้าคนงหน้าตุหงหน้าตุหง ไอ้ห้ำข่อยเปียก ห้ำข่อยเปียก ห้ำข่อยเปียก คือซั่นน่ะนี่เห็นบ่พี่โอเค
ลูกชายหนูเรียกหนูเรียกแม่หนูหนูหนู เรียกเหมือนพ่อพ่อเขาจะเรียกว่าหนูหนูหนู ลูกชายได้ยินหนู หนูหนู เรียกแม่หนูมาหนูมานี่มา
มันปอกยากแต่ว่ามันเน่านั่นล่ะเนี่ย
หนูหนู
อืม
เปียกมัน บ่ออก มาไอ้พี่ล่ะ
เน่าเฉือนเข้าไปเรื่อยๆเฉือนเข้าไปเรื่อย
เต็มเลยเห็นปะ อันนี้มันลอยน้ำ
อะไรเต็ม
หอม
โอ้ย
โอ้ยทางใจว่าซะเลย
มันใส่ได้ทั้งสองตะกร้า
เออ
น่าจะไปแซ่ๆแบบว่าไปสั่งเนาะ
นี่ดิแต่กล้าแหงก็มีดิ เช้าเพิ่นใส่ได้มาสัก40 50โลนึง เคยมันบ่แดดเขาเจ้าเอาแนวกั้งออกข้างนอก
บอกให้มาฟังเลย
อืม กั้งแล้ว
มันคืออยู่
บ่ค่อยแดด
มันอ๋อหนู
มันสิกั้งเอาบ่
เรื่องประเดี๋ยว
จะบอกว่าไม่ค่อยแดดหันไปแดดเปรี้ยงเลย
เออมันแดดแล้วมันสิบ่ค่อยแดดแล้ว
เมื่อกี้มันบดเนาะ
อืม อันนี้บ่ต้องเปิดพัดลมก็ได้ทางใน พู้นแหละ
มันไล่แมงวัน
มันเปิดตัวมันบ่ถือ
เออพัดลมจะดังเออๆๆอยู่
ไม่ถูกเหรอไม่โดนเหรอ ไม่โดนเลยพี่น้อง
บ่ต้องการเลย
เอา
โอ้อันนี้แกไม่เอาดอกพัดลม ไม่เปิดพัดลมให้ยามคืนยังเครียดเนาะ
มันก็บอกบาปเขาแต่มันจะถึงบ่เปิด
ลุกขึ้นมาตีกัน
ชาก็ไม่เย็นว่าจะกินชาเย็นก็ซื้อแต่ชาร้อนมาให้
รอแล้วไม่
มันเปิดพัดลมเป็นหยัง
เปิดไหมแม่
พู้นแหล้วเพิ่นว่า โอ้
มันเปิดได้ปะ
เคยเบียร์เคยเหล้ามันเคยผู้เดียวได้เคยน้ำกินบ่มีแรง นี่เขาเอิ้นคน สี่ตะกร้าพอแล้วเรา
แม่ให้แน่อู้เอา แม่ได้น่ะก็มีสายไง อืม
โอ้เห็นบ่ หัวใหญ่ แถมเน่าด้วย
หัวใหญ่ใช้จัมโบ้
ปาก หัวใหญ่ มันจะแฉะบนข้างบนนะ
อืม
หัวใหญ่มันส่วนมากมันจะแฉะบนต้องปากจริงลึก
ถึงกลิ่นมันจะดีแต่ว่ามันอาจจะไปบำรุงเราข้างในก็ได้นะคนหอบหืดเขาถึงให้สูดดมหอมสูดดมนี่ไง
ๆโอ้
เจ็บดากละ
เฮ้ย
สูบมันแสบจมูกมันนะ
เจ็บดากเหรอ
นี่แหละ เราจะได้ไม่เป็นหอบหืดจะได้ไม่มัน
หนักกว่าเก่า
รักษาหลายโรคแล้วเนี่ย
หนักกว่าเก่า
ไม่หนักไม่เป็นไรมันเฉพาะแสบตาเฉยๆกลิ่นมันเหม็นแต่มันมีประโยชน์นะ
เห็นเวลาเด็กอะเขาให้ทุบหอมแล้วก็บดใส่
อืมก็เอาใส่ผ้าอ้อมมัด
เออใส่ผ้าอ้อม
ข้อ
เออ
ไว้
เอาติด
นี่
น้องเอาติดไปสักหัวเลย
ไม่เราไม่เป็น เราสูดเอาทั้งวันอยู่แล้วไง
ไม่ใช่
เรา
เอาติดไปเวลาปลูกมันนะ
อืม
สดชื่น
โอ้ย
ตาย
เลย
แล้วเราจะเป็นลมป่ะ
เออเวลาเป็นลมดมปื๊ดหนึ่ง
มันมียาดมอยู่
ปื๊ดใหญ่
หงายท้องปัง <laughs> เขาจำบ่จำบ่เลย
เป็นอึ่งไข่เลยนะ
เอออึ๊ก็บ่เดียว บ่จำ
เราเอานั้นเอาเราเอาน้ำมันอินทรีย์แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ๆน้ำมันเขียว
เป็นอึ่งไข่ในแปลงมันเลย
น้ำมันอินทรีย์แหละ น้ำมันเขียวกับกินบ่หอมโดนเท่าอินทรีย์อินทรีย์หอม
น้ำมันเขียวอะ อ๋อ
หอมแป๊บเดียวมันคือ มันที่หอมแสบอย่างหลุน แล้วสิกินหอมความแสบมันออกแล้วมันก็ย่างกินหอมสดชื่นเลย หัวใจก็